สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เจอกันลาวพัฒนาของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เป็นคลิปที่สองท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินหนูน้อยเพิ่งกันลงคลิป เมื่อเช้านี้ลงคลิปฮานอยไปเนาะค่ะเนาะ คลิปเดียวท่านผู้ชม แล้วก็คลิปที่สองก็คือคลิปนี้ท่านผู้ชม ลาวพัฒนาของพ่อจ่อย เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงท่านผู้ชม เอาถ้าหากท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มเข้าห้องเนาะค่ะเนาะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทักไลน์ ID NOO1599 นะคะ อันนี้ก็คือทักไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยมาเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม สั่งของเข้ากลุ่ม ก็เบอร์เดียวกันนะคะ เป็นเบอร์ไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็คือของพ่อสระแก้ว แอดมินหนูน้อยได้วางลงไปแล้วท่านผู้ชม ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ของพ่อสระแก้วกับสูตรเลขเด่นทั้งสามสูตรท่านผู้ชม ท่านใดที่บ่ทันเห็นแคปหน้าจอเอาก่อนเด้อค่ะเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งของพ่อจ่อยท่านผู้ชม แม่ FC ท่านใดที่ขอแนวทางดับล่างของพ่อสระแก้ว เลขดับล่างของพ่อสระแก้วดับบ่ค่อยอยู่เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบ่วางก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เอาแต่บนมาวางท่านผู้ชม หรือว่าจั่งใด ดับบ่ค่อยอยู่ อยากได้อยากเบิ่งอยู่บ่ท่านผู้ชม เอาถ้าอยากได้ก็สินำมาวางให้เด้อค่ะเด้อ เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ เป็นหยังแอดมินหนูน้อยคือบ่เอาดับล่างมาวางนำ เพราะว่ามันดับบ่ค่อยอยู่ แต่ว่ามันก็อยู่สองสามงวดอยู่ แต่ว่ามันดับบ่ค่อยอยู่คือจั่งดับบนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินหนูน้อยสิขอนำพ่อมาวางให้ท่านผู้ชม สำหรับแนวทางเลขดับของพ่อสระแก้ว อันนี้ของพ่อสระแก้วเลขดับกับเลขเกิดท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูด 3 กับ 5 แอดมินหนูน้อยได้วางลงไปแล้วท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปเอาท่านผู้ชม แล้วก็รวมเลขเด่นทั้งสามสูตรแอดมินหนูน้อยนะคะ เด่นเดินดี 4 5 6 ขอให้เดินต่อท่านผู้ชม เลขติดบนล่าง 307 ขอให้กลับเข้ามา เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวท่านผู้ชม บ่รู้คือกัน สูตรนี้เข้ามาสี่งวดติดแล้ว สถิติยังไม่เคยเข้าห้างวดเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม เอาต่อมาของพ่อจ่อยท่านผู้ชม เอาก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวนี้เป็นสารสกัดเด้อท่านผู้ชม สารสกัดสมุนไพรนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพร 18 ชนิดเด้อท่านผู้ชม ขวดละ 250 บาท 2 ขวด 400 นะคะ ท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ อันนี้ก็คือสบู่นะคะสำหรับสบู่ตัวนี้เป็นสบู่สมุนไพร 100% เด้อท่านผู้ชม เป็นสบู่สมุนไพรชะเอมเทศนะคะ สารสกัดชะเอมเทศว่านนางคำขิง ขนาด 100 กรัมก้อนละ 250 บาท คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เป็นสิวเป็นฝ้าเด้อค่ะเด้อเป็นสบู่สลายฝ้าแล้วก็เซรั่มสลายฝ้านะคะสำหรับท่านใดที่สั่งเซรั่มนำแอดมินหนูน้อยไปใช้ได้ 1 เดือนแล้ว แล้วก็มาเอาสบู่ไปพอกหน้าล้างหน้าได้เลยท่านผู้ชม เป็นสบู่สมุนไพร 100% นะคะ สบู่ก้อนละ 250 บาทถ้าหากท่านใดอยากจะได้เซรั่มกับสบู่อย่างละก้อนเนาะค่ะเนาะอย่างละ 1 ก้อนหรืออย่างละ 1 ขวด แอดมินหนูน้อยจัดโปรให้เช่นกันนะคะ ชุดละ 400 บาทส่งฟรีแบบโอนเด้อท่านผู้ชมขอเป็นแบบโอนนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางจะเสียค่าส่ง 50 บาทนะคะ มันมีเสียค่าบริการเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะแนะนำเลยท่านผู้ชมสำหรับยาสีฟันแอดมินหนูน้อยขายมาโดนเติบแล้วเด้ท่านผู้ชม ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากโดยเฉพาะเลยนะคะ ปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเนี่ยท่านผู้ชมมาสั่งไปใส่เลยเด้อค่ะเด้อใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละ 190 บาทเท่านั้น แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพท่านผู้ชมบ่อึดแต่แนวขายเด้อค่ะเด้อมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย ตัวนี้จะเป็นเขาชะงุ้มนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีเขาชะงุ้มกับโมโนเด้อค่ะเด้อเขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสเด้อท่านผู้ชมสำหรับเซรั่มนี่ท่านใดที่สั่งไปแล้วใส่แล้วเป็นจังใดรีวิวให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อฉีดได้ทั้งวันเลยท่านผู้ชม ผิวหนารูขุมขนกระชับเด้อค่ะเด้อ สำหรับเซรั่มนี่อยากฉีดมองได้ฉีดได้ท่านผู้ชม ฉีดได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ ผิวพรรณเราก็จะกระชับรูขุมขนกระชับทำให้ผิวเราดีขึ้น แล้วก็สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเด้อค่ะเด้อแพ็คบักใหญ่หนึ่งท่านผู้ชมสำหรับสบู่ท่านใดที่สนใจก็ โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ 081 862 3581 นะคะ เอาท่านผู้ชมมาที่นี่ มาเบิ่งแนวทางของ พ่อจ่อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของพ่อจ่อยท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยขอบคุณ แนวทางของพ่อจ่อยด้วยค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนาของพ่อจ่อย แตกทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม เปียกเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้หนูหน่อยฉีดเซรั่ม งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมของพ่อจ่อยเลขวิน 123569พ่อจ่อยจับวินแตกไป ทั้งบน แล้วก็ล่าง แอดมินหนูหน่อยยินดีกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่ถือ สำหรับงวดนี้ตามต่อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาของพ่อจ่อย แต่ว่า งวดนี้ของพ่อจ่อยเลขวินพ่อคือมี7โตท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยก็ลืมถาม พ่อเอามาอัดคลิปแล้วจังแนมเห็นไหมท่านผู้ชมก็เลยบ่ได้ทักไลน์ไปถามพ่อ เลขวิน 10123567จับคู่ 606367 303537 131517ชุด3ตัวงวดนี้พ่อจับชุด3ตัวให้นำท่านผู้ชม130363กัน6133ชุดกันนั้นบ่ค่อยมาดอกท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา มาอยู่แต่ว่า งวดนี้ สิมาอยู่บ่ท่านผู้ชมชุดกันของพ่อ ตั้งแต่ว่างมาบ่ค่อยเข้าได้ท่านผู้ชมก็เพิ่งกะเข้างวดที่ผ่านมานั่นล่ะให้แนมเบิ่งเก้าหางของพ่อพุ่นเด้อค่ะเด้อ3ตัวพ่อก็บ่ค่อยมาดอกท่านผู้ชม ให้แนมเบิ่งเก้าคู่นี่ท่านผู้ชม9คู่นี่มาที่นี่ ที่แอดมินน้อยขีดไว้ให้นี่ท่านผู้ชม63 30กับ13นี่ เป็นเลขมักของพ่อเด้อค่ะเด้อพ่อบอกว่า63กับ30กับ13นั้นน่ะเป็นเลขที่พ่อชอบส่วนตัวนะคะ งวดที่ผ่านมาของพ่อแตกทั้งบนทั้งล่างพ่อก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะท่านผู้ชม เด็กพ่องวดที่ผ่านมานั่น บ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะ 9 10 11 11 คู่ ได้ทั้งบนทั้งล่าง แอดมินหนูน้อยแฮ่งไปหลายคู่ท่านผู้ชม ไปตั้งสองสามสำนัก ไคแน่บ่ขาดทุน ไปตั้งสี่สำนักพุ้นเด้ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา บ่ขาดทุน เป็นหยังคือบ่ขาดทุน เพราะว่า ซื้อ 20 บาท ถืกโตออก 20 บาทเด้ท่านผู้ชม มันก็เลยบ่ขาดทุน ถ้าถืกโต 10 บาทนะขาดทุนแน่นอนท่านผู้ชม ไปสี่สำนักอยู่แต่ว่าก็ไปเลขซ้ำๆ กันเด้ท่านผู้ชม ถ้าออก 93 94 95 นี่ ได้หลายท่านผู้ชม ได้หลาย ก็บ่หลายแฮงดอกท่านผู้ชม ก็ประมาณ 5,000 ได้ 20 บาท 96 ก็ได้ 2,000 เด้อท่านผู้ชม เอาแนวทางของพ่อจ่อย คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็จะมีแต่ของพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะ ชุดเต็มลาวแอดมินหนูน้อยบ่ทันเฮ็ดให้อยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยลงให้พร้อมกับของแม่นางนะคะ ของแม่นางมาแล้วท่านผู้ชม คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยลงลาวพัฒนาของแม่นาง แล้วก็ชุดเต็มครัวลาวของแอดมินหนูน้อยให้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ